ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันที่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมห้าเจ็ดครับ จะเป็นช่วง จะตัดแต่งกิ่งองุ่นนะครับ ตัดแต่งกิ่งครั้งแรกครับ ก่อนเข้าฤดูหนาวนะครับ นี่ดูยังยาวๆอยู่นะครับ นี่ยังไม่ได้ตัดครับ ยังไม่ได้ตัดครับ อันนี้นะครับ ตัดครั้งแรกนะครับ จะ เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณสี่สิบเซนนะครับ สามสิบถึงสี่สิบเซนแล้วตัดอีกรอบครับ วันนี้ไม่มีแสงแดดมันมืดหน่อยนิดหนึ่งครับ นี่ครับ จะมาตัดอีกรอบ ก็ประมาณ ใกล้ๆหิมะตกอีกประมาณสัก สองอาทิตย์ครับสัก ตัดก่อนเพื่อให้มัน ปรับตัวของ แผลที่ตัดครับ ให้มันปรับสภาพเข้ากับ อากาศบ้านเขาครับ ให้มันค่อยๆไปเรื่อยๆปรับสภาพไม่ใช่ตัดใกล้ๆเลยครับ ตามความเข้าใจนะครับ อันนี้ ถ้าไปตัดสั้นเลยกลัวมันปรับ ตัวไม่ทันกลัวตาอะไรมันจะเป็นโรคจะ ตายก่อนครับ นี้ก็ตัดมาแล้วก็จะมามัดแล้วก็เอาไป รวมๆไว้ปีหน้าค่อยจะเผาครับ เผาเอาถ่าน มา ไปใส่ สมดินปลูกสตรอเบอรี่ต่อครับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ